กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทางช่องแฟนเพจบุญชนกฟาร์มนะครับมื้อนี้ทางฟาร์มเฮาก็มีแม่ลูกเมียนะครับใส่ใหญ่ๆมาเปิดแบ่งพี่แบ่งน้อง เอาไปเลี้ยงเอาไปกินหญ้ากันนะครับ นี่แม่สูงร้อยสี่สิบห้าถึงร้อยสี่สิบหกนะครับผม ลูกโตที่สองนะครับ ลูกโตเมีย อายุสองเดือนนะครับจ่ายลูกงามๆแม่โค้งสางใหญ่ครับ สูงเบิ้งลูกครับ ลูกเพิ่งจะสองเดือนนะครับ โตดีนะครับ เนื้อหนังดีโค้งสางใหญ่แบ่งกันราคาถือๆครับผมสามหมื่นหก สามหมื่นหกนะครับส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรนะครับ โทรมาต่อรองได้นะครับศูนย์แปดสี่ สามสองหนึ่งหนึ่งห้าเก้าเก้าครับผมประกันตำหนิทุกแนวครับ ขาถกขาถอน สวงสุดหนาด่างหางดอกนะครับผม หางลำลามงามๆครับลูกสาวงามคักนะครับ อายุเพิ่งจะเข่าสองเดือนนะครับ แม่ร้อยสี่สิบห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ ใครเห็นแล้วก็ อยากได้นะครับก็เอาให้พี่ให้น้องให้พ่อให้แม่เบิ้งนะครับผม ทางเฮาจัดส่งฟรีบ่มีมัดจำนะครับเก็บเงินปลายทางร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมถึงขอกปลอดภัยยังจกเงินจ่ายได้ครับ บ่ต้องย่านโกงย่านหยังเนาะครับประกันให้ทุกแนว พิกัดฟาร์มนะครับตั้งอยู่บ้านดูใหญ่ครับตำบลหนองแคนอำเภอพนมจังหวัดร้อยเอ็ด อ่าครับ กินหญ้าเก่งคักนะครับทั้งแม่ทั้งลูก กินหญ้าบ่เงยหน้าจักเทียครับหัวตะจูงเขามา ปล่อยกินหญ้าว่างหัน แม่ที่เป็นสีนวลๆเด้อครับผม เป็นสีนวลเนาะแต่ลูกนี่ออกแดงคักอยู่ ตามวิดีโอเด้อครับบ่ได้ตัดต่อแต่อย่างใดครับ ข้อมูลสดเว้าสดถ่ายสดนะครับ ร้อยสี่สิบห้าบ่ตกนะครับ แม่ เบิง เนื้อหนังก็ดีครับ บ่มีหม่องติหม่องหยังเลย แขวขาวจั๊วนะครับเขากับพึ่งลูกสองครับเป็นงัวส่งเขาเง่าเองนะครับผมว่าแม่นลูกหลายเด้ งัวพึ่งลูกสองสดๆครับผม จังไดก็โทรมาสอบถามได้เด้อครับผม เว้าง่ายๆครับอยากได้ก็แบ่งกันไปเลี้ยงง่ายๆครับผม หามาให้พี่ให้น้องผู้เพอผู้ที่บ่มีเวลาไปหานะครับ ทางเฮาจัดหามาให้ กะสุดท้ายครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามให้ในเด้อครับยามมีงัวโคมราคาถูกๆมาสิ บ่ทันหลายๆเจ้านะครับ โทรมาบอกว่ามาบ่ทันเสียดายนะครับยังไงก็ฝากนะครับ กดติดตามไว้ มีมาจะได้บ่พลาดนะครับ ผมยามผมลงได้มาใหม่มาลงคลิปให้เบิ่งนะครับ กะขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามนะครับ ที่ติดตาม ขึ้นเพื่อเพิ่นก็ฟ้าวโทรมาต่อนะครับ ต่อบ่เอาบ่เป็นหยังนะครับ ทางเฮาบ่ได้มีปัญหาหยังนะครับ เงินอยู่กับท่านครับ ผมเลือกสิ่งดีๆให้กับเจ้าของครับ ได้ราคากันตรงกันเฮากับแบ่งง่ายๆนะครับ ผมจังไดก็โทรมาแล้วกันครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้าสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ